สวัสดีครับ ต่อไปเรามาดูนะครับเรื่องของการ มอบหมายงานนะครับ การบ้านสั่งงานอะไรพวกนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับเราสามารถที่จะสั่งงาน <coughs> นะครับให้ นิสิตเนี่ยส่งเป็น paper ก็ได้นะครับ ส่งเป็นแบบ พิมพ์ข้อความเข้ามาแบบออนไลน์นะครับ หรือจะส่งเป็นไฟล์เข้ามาด้วยก็ได้นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ลักษณะด้วยกันนะครับ วิธีการก็ เมื่อเข้ามาใน หน้ารายวิชาเรานะครับ ก็ไปที่เดิมนะครับ เริ่มการแก้ไขในหน้านี้นะครับ จากนั้นนะครับสมมติว่าผมจะมอบหมายงานในบทที่1นะครับ ก็ไปที่เพิ่มกิจกรรมหรือแหล่งข้อมูลนะครับ พอเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ หน้าต่างนี้นะครับ เราจะเห็น นะครับตัวเลือก นะครับ ตรงนี้นะครับ มอบหมายงาน นะครับ ก็ให้เราคลิกเลือกนะครับ มอบหมายงาน จากนั้นก็คลิกปุ่มเพิ่ม ก็จะเข้าสู่หน้าจอการใส่รายละเอียดต่างๆนะครับ หัวข้องานนะครับ ตรงนี้ผมจะมอบหมายงานนะครับ อย่างเช่น งานชิ้นที่1นะครับ ให้ทำรายงาน เกี่ยวกับ ความหมาย ทั่วไปของดนตรีนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นคำสั่งนะครับ เป็นรายละเอียดของงานนะครับ ที่เราจะมอบหมายนะครับ รายละเอียดการ จัดทำรายงานนะครับ เพิ่มขนาด ตัวหนังสือให้ใหญ่หน่อยนะครับ ข้อ1นะครับ ให้ศึกษาค้นคว้า ข้อมูลได้จากห้องสมุด และอินเทอร์เน็ต นะครับข้อ2นำข้อมูลมา สังเคราะห์ และ เรียบเรียง เป็น ความรู้ โดยสรุป นะครับ 3. ให้อ้างอิง ที่มาของข้อมูลให้ ถูกต้องตามหลัก วิชาการ 4. นะครับให้ พิมพ์ด้วย โปรแกรม Microsoft Word แล้วบันทึกไฟล์เป็น รหัสนิสิตส่งเข้าในระบบ นี้ นะครับ เมื่อเราได้กรอกรายละเอียดตรงนี้แล้วนะครับ เวลาที่เราพิมพ์ในช่องรายละเอียดตรงนี้นะครับถ้าเราตอนนี้เราจะเห็นว่าพอ enter ปุ๊บนะครับบรรทัดมันจะห่างกันแบบนี้นะครับถ้าเราไม่ต้องการให้บรรทัดมันห่างกันแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะ enter นะครับให้กดปุ่ม shift ค้างไว้แล้วก็ enter นะครับ ปุ่ม shift ค้างไว้แล้วก็ enter นะครับแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ตรง additional file ตรงนี้ถ้าเกิดว่า เราจะมีพวกไฟล์ประกอบนะครับอาจจะมีพวก เอกสารประกอบการสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับหรือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเราใส่ไฟล์เข้าไปในนี้ได้นะครับอาจจะเป็นไฟล์เสียง ไฟล์วิดีโอไฟล์ Word ไฟล์ PDF ไฟล์อะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันจะประกอบกันกับงานที่เราสั่งนี้นะครับก็ใส่เข้าไปตรงนี้ได้นะครับAvailability นะครับจะเป็นการกำหนดช่วงเวลาในการส่งงานนะครับ allow submission from นะครับก็จะเปิดให้ส่งงานได้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับตรงนี้เรากำหนดได้นะครับวันเวลา นะครับถ้าเราไม่ต้องการที่จะเปิดการใช้งานก็เอาเครื่องหมายถูกนี้ออกนะครับกำหนดส่งนะครับก็เหมือนกันกับตัวนี้นะครับกำหนดส่งตัวนี้ก็คือมันจะเป็น วันสุดท้าย นะครับวันสุดท้าย ของการส่งงาน นะครับ เราก็เลือกกำหนดวันเวลาตรงนี้ได้นะครับ เลือกกำหนดวันเวลาเอาสมมติว่าผมจะเปิดให้ส่งได้ตั้งแต่วันที่ 10 นะครับ แล้วก็ หมดเวลาส่ง วันที่ 31 มีนา นะครับก็แบบนี้นะครับ cut off นะครับ cut off ตัวนี้ก็ ส่งแบบเลทได้นะครับ อันนี้กำหนดให้ส่งแบบเลทได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราจะกำหนด นะครับ submission type ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ นะครับ จะมี online text ถ้าเป็น online text ก็คือมันจะมีช่อง นะครับสำหรับพิมพ์ตอบคำถามนะครับ พิมพ์แบบออนไลน์เลยนะครับเหมือนกับพิมพ์ในช่องนี้ นะครับเหมือนช่องนี้นะครับ อันนี้มันต้องสอดคล้องกับคำสั่งของเราด้วยนะครับว่าเราให้เขาทำอะไรนะครับแต่ตรงนี้ผมบอกว่าให้ส่งเป็นไฟล์ นะครับเพราะฉะนั้น ตัวเลือกตรงนี้นะครับผมก็จะมาบอกว่า นะครับมาเลือกเป็นส่งไฟล์งาน นะครับหรือถ้าเป็นงานกลุ่มที่ ให้ตัวแทนกลุ่มส่งมาคนเดียว นะครับก็เลือกเป็น online text ตรงนี้อาจจะเลือกเป็น online text แล้วก็ให้เขาพิมพ์ข้อมูลว่ารายชื่อคนในกลุ่มมีใครบ้างอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่จะประยุกต์ใช้นะครับหรือถ้าสั่งงาน โดยให้ส่งเป็น เล่มรายงานเป็น paper นะครับตรงนี้เราก็ไม่ต้องเลือกนะครับโดยที่เราก็ต้องไปสั่งตรงนี้เลยว่านะครับคำสั่งตัวนี้ก็บอกว่า ให้ส่งเป็นเอกสารเย็บเล่มนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นส่งไฟล์งานนะครับจำนวนไฟล์สูงสุดที่อนุญาตให้อัปโหลดได้นะครับจะให้อัปโหลดได้กี่ไฟล์นะครับอันนี้ผม ให้อัปโหลดได้1ไฟล์ นะครับแต่ถ้าเราต้องการที่จะให้อัปโหลดทั้งไฟล์ Word ไฟล์ PDF ก็เลือกเป็น2นะครับบางครั้งอาจจะมีการให้บันทึกวิดีโอนะครับบันทึกเสียง นะครับพร้อมกับเอกสารด้วยนะครับก็เลือกไปนะครับว่าจะให้อัปโหลดได้กี่ จำนวนกี่ไฟล์นะครับ Maximum Submission Size ตรงนี้นะครับเป็นขนาดไฟล์สูงสุดที่จะสามารถอัปโหลดเข้า ในระบบได้นะครับขนาดไฟล์สูงสุดตอนนี้มันกำหนดไว้ที่200 เมกะไบต์ตามค่าของรายวิชา นะครับยิ่งตั้งค่าสูงนะครับ พื้นที่เซิร์ฟเวอร์ก็จะเปลืองมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ก็ แนะนำว่า ไม่ต้องตั้งไว้เยอะนะครับถ้าเป็นไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ๆนะครับก็แนะนำนิสิตว่า ให้อัปโหลดขึ้น Google Drive ของตัวเองแล้วก็แชร์ลิงก์มาส่งเรา นะครับในกรณีที่ให้แชร์ลิงก์มาส่งนะครับ ก็ให้เลือกตรง Submission Type ตรงนี้เป็น Online Text ด้วย นะครับเพราะว่าเขาจะได้วางลิงก์ ของไฟล์ได้นะครับ ต่อไปนะครับอันนี้ผมเลือกไว้เป็น5 เมก นะครับ ตัวนี้เป็น accept นะครับ accept file type ก็คือไฟล์ที่จะ อนุญาตให้อัปโหลดเข้ามาในระบบ นะครับเราจะเลือกเป็นบางไฟล์ก็ได้นะครับบางชนิดไฟล์เฉพาะไฟล์ Word เฉพาะไฟล์ PDF ก็ได้นะครับไฟล์มันมีอยู่มากมายหลากหลายรูปแบบมากนะครับ ถ้าเราไม่เลือกตัวนี้นะครับก็คือไม่จำกัดนะครับเอาเป็นไฟล์อะไรก็ได้นะครับ Feedback นะครับ Feedback type ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ข้ามไปเลยนะครับเป็นเรื่องของการตอบกลับนะครับ Submission Setting นะครับตรงนี้ก็ข้ามไปเลยนะครับรายละเอียดตรงนี้ คะแนนที่ได้งานชิ้นนี้จะให้กี่คะแนนนะครับตรงนี้อย่างเช่นผมให้งานชิ้นนี้10คะแนน นะครับตัวเลือกอื่นๆข้ามไปเลยนะครับ อันนี้ก็ข้ามไป อันนี้ก็ข้ามไปนะครับก็มีเท่านี้นะครับในการตั้งค่าการมอบหมายงานนะครับเสร็จแล้ว ก็กลับบันทึกและกลับไปยังรายวิชา นะครับเราก็จะเห็นนะครับเมนูที่เราสั่งงานไว้ นะครับ เมนูที่สั่งงานไว้ถ้าคลิกเข้าไปดู นะครับอันนี้จะเป็นรายละเอียด นะครับที่นิสิตเขาจะเห็นนะครับรายการต่างๆนะครับ เป็นรายละเอียดของงาน นะครับ ถ้ามีนิสิตส่งงานเข้ามานะครับถ้ามีนิสิตส่งงานเข้ามา มันจะมีตัวเลขบอก นะครับตรงนี้นะครับ Participant ตรงนี้ก็คือจำนวนนักเรียนที่มีอยู่ในรายวิชา Submitted ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนของงานที่ส่งเข้ามานะครับ Need Grading ก็จำนวนของผู้ที่กำลังรอการตรวจนะครับ Time นะครับเหลือมีเวลาส่ง นะครับ9วันนะครับ มีเวลาส่ง 9 วัน อันนี้คือตรงนี้อันนี้ยังไม่ได้แปลใหม่นะครับ อันนี้คือวันสุดท้ายของการส่งนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะคลิกเข้าไปดูไปตรวจงานนะครับ ก็คลิก view all submission นะครับ จะมีรายการขึ้นมา เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น นี้ นะครับ view all submission นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ ที่ให้ส่งรายวิชาศิลปวิจักรนะครับ ก็จะเห็นตัวนี้ขึ้นมานะครับ ชื่อ นะครับ ชื่อ นะครับ อีเมล อันนี้สีเขียวๆแบบนี้ก็คือส่งงานเข้ามาแล้วนะครับ รอการตรวจนะครับ อันนี้เป็นช่องให้คะแนน นะครับ อันนี้ช่องแก้ไข อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เขาส่งเข้ามานะครับ ไฟล์ที่ส่งเข้ามานะครับ ถ้าเราต้องการที่จะโหลดไฟล์มาตรวจนะครับ ก็คลิก นะครับ อันนี้มันก็จะเปิด เราก็เปิด นะครับ เปิดดูได้นะครับ เปิดตรวจ อ่านไป อ่านเสร็จแล้วก็ให้คะแนนลงไปตรงนี้นะครับ ให้คะแนน อย่างเช่นตัวนี้ให้ 10 นะครับ ให้ 10 นะครับ เวลาที่เราใส่คะแนนลงไปแล้วนะครับ มันจะมีไฮไลท์ขึ้นมาเป็นสี ส้มตัวนี้นะครับ แสดงว่าตัวนี้ก็คือเราได้ให้คะแนนไปแล้วนะครับตรวจคนต่อไป นะครับ ตรวจเสร็จแล้วให้คะแนน นะครับ ตรวจเสร็จแล้วให้คะแนน นะครับ มันก็จะเป็นไฮไลท์สีส้มขึ้นมานะครับ ส่วนคนอื่นๆวันนี้เราตรวจแค่ 2 คนนะครับ คนอื่นๆเรายังไม่ตรวจก็ จากนั้น นะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่าง นะครับ ให้เลื่อน ลงมาข้างล่างมันจะมีปุ่ม นี้นะครับ ปุ่ม Save นะครับ Save all quick grading change นะครับ ก็จะเป็นการบันทึกนะครับ บันทึกผลการตรวจคะแนน นะครับ นักเรียนเขาเวลาเขาเข้ามาเขาก็จะเห็นว่าเราให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะเป็นการให้คะแนนนะครับ การตรวจงาน นะครับ ตรวจงานให้คะแนน ถ้าจะมีความเห็น นะครับ มีคอมเมนต์กลับไปเนี่ยนะครับ เราคลิกตรงนี้ได้นะครับ สมมติว่างานนี้เราต้องการที่จะคอมเมนต์อะไรกลับไปนะครับ ก็คอมเมนต์ผ่านช่องทางตัวนี้ได้นะครับ ว่าให้แก้ไขหรือเพิ่มเติมตรงไหนนะครับ คอมเมนต์กลับไปหานิสิต นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการส่งงานนะครับ ตรวจงานนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะแนะนำในเรื่องของการนำคะแนนออกมานะครับ คะแนนจากที่เราตรวจเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ export คะแนนออกมาแล้วเอาไป import เข้าในระบบ REG แบบไหนนะครับ อันนี้ก็ เอาไว้ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เรื่องของการมอบหมายงานนะครับ ก็ มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ